ค่ะอันนี้พี่ป๊อปเปิลก็ใส่ตัวที่เป็นวิกครึ่งหัวอยู่นะคะ ก็ เราอยากจะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์เนาะเป็นสาวหวานแบบหน้าตาก็จะเปลี่ยนนะ คือทรงผมมามันจะทำให้หน้าตาเราเปลี่ยน จริง ๆ แล้วผมพี่ป๊อปเปิลนะเป็นสีนี้นะ เป็นสีนี้นะคะ พี่ป๊อปเปิลก็ อยากเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ คือจริง ๆ แล้วว่าตัววิกครึ่งหัวน่ะ ถ้าเราจะใช้อ่ะเราต้องเอาสีที่ใกล้เคียงกันกับผมของเรานะ มันถึงจะมีความเป็นธรรมชาติที่สูงนะคะ แล้วก็พอเวลาเราใส่ปุ๊บอะอย่างข้างหน้าเนี่ยเราก็แบ่งไว้เพื่อที่จะ ไดร์หรือว่ารีดไปหนีบไปให้มัน soft ไปกับตัว half wig ก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ เหน็บหูก็ได้นะคะเนี่ยเหน็บหูเข้าไปเลย แล้วก็เอาตัว วิกครึ่งหัวเนี่ยมาปิดนะคะ แล้วก็ใช้มือลูบๆให้มันเนียนๆหน่อยเนาะ นะคะทรงนี้สวยนะ มันจะทำให้เรากลายเป็นผู้หญิงที่แบบว่าดูหวานๆขึ้นมาทันทีเลย คือเขาทรงของเขาจะเป็นงุ้มๆอะค่ะ เนี่ย ใช้ง่ายนะ คือเราแค่มัดข้างหน้ามัดข้างหลังนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปมันจะมีหวีเสียบ พอเราใส่เข้าไปแล้วอะเราก็หวีผมของเรานะคะ ให้มันเป็นแบบว่าเนื้อเดียวกันไปเลย ให้มันดูเป็นธรรมชาติ รีดได้บนหัวเราได้เลย ทรงนี้สวยนะเนี่ยดูแบบ กิ๊บเก๋ไปอีก ใครอยากได้นะคะ มีปัญหาในเรื่องของผมบางศีรษะล้านนะคะ หรือว่าผมร่วงตรงกลางอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะทักแชทนะคะ มาสอบถามพี่ป๊อปเปิลได้นะคะ พี่ ร้านพี่ป๊อปเปิลเนี่ยจริงๆอ่ะก็คือเป็นร้านขายวิกผมแฟชั่น แล้วก็ผลิตภัณฑ์ออนไลน์นะคะ ก็จะมีพวกสินค้าในส่วนของพวกความงามแฟชั่นอะไรด้วยเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าหลักๆแล้วก็คือเราก็จะ เป็นร้านที่ขายวิกผมอยู่ในโซนของเคหะเมืองใหม่บางพลีนะคะ จังหวัดสมุทรปราการร้านเราเป็นร้านขายวิกผมแฟชั่นออนไลน์ที่มีหน้าร้านใหญ่ที่สุดในนิคมอุตสาหกรรมบางพลีสมุทรปราการค่ะลูกค้าคะใครที่อยู่ใกล้เนาะอยากจะเขาเรียกเลยนะคือสะดวกอะอยากมาเจอแม่ค้าอะไรอย่างงี้เนาะก็มาที่หน้าร้านได้นะคะ เมื่อกี้ลูกค้าแฟนเพจ มาจากอยุธยานะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยขับรถจากอยุธยาบอก พี่ขอพิกัดหน่อย ร้านอยู่ตรงไหนอะไรอย่างงี้พี่จะไปที่ร้านบอกว่าพี่ก่อนที่พี่จะมาพี่ไปเลือกแบบในเพจร้านค้าของ Pople Wig ก่อนไหมจะได้ไม่เสียเที่ยวอะไรอย่างงี้เผื่อมาแล้วแบบมันมีทรงที่มันหมดหรือมันไม่ถูกใจหรืออะไรเนาะก็จะได้ดูตัดสินใจประกอบการตัดสินใจพี่เขาบอกว่าพี่ดูมาหมดแล้วพี่มาเลย พอสักพักหนึ่งพี่ป๊อปเปิลกำลังตั้งกล้องจะรีวิวเนาะปรากฏว่าลูกค้าเนี่ย มายืนรอที่หน้าร้านแล้วบอกเนี่ยพี่มาจากอยุธยานะโอ้ยแบบขอบพระคุณมากๆเลย จะบอกว่าคนเราเนาะถ้าใจรักอะบางพีก็แค่ปากซอยเนาะจากอยุธยามาบางพีก็แค่ปากซอย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มาเจอแม่ค้าตัวจริงก็เขาเรียกเลยนะ บอกว่าทำไมไม่เหมือนในกล้องเลยตัวจริงเด็กมากโอ้ยขอบพระคุณนะคะตัวจริงเด็กมากก็จริง ๆ ก็เป็น